นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ <laughs> นี่ไม่มีความบังเอิญบนโลกใบนี้หากคุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ ต้องบอกเลย ว่าคุณมีดวงที่จะ มีแฟนเด็ก มีดวงที่จะมีเด็กมาชอบถึงแม้ว่าคุณจะรู้สึกไม่สบายใจ รู้สึกอึดอัดใจอยากจะมีแฟนที่รุ่นราวคราวเดียวกันหรือแก่กว่าแต่ก็หนีไม่พ้นจะมีเด็กมาชอบคุณจะมีเด็กมาหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวคุณนะคุณจะมีเด็กมาชอบคุณจะมีเด็กมาจีบคุณจะมีเด็กเข้ามาในชีวิตคุณเผลอๆต้องบอกเลยเข้ามาในวันเด็กหรือหลังวันเด็กไปมีโอกาสได้เฉลิมฉลองวันเด็กเพราะจะมีเด็กมาจีบมีเด็กมาชอบมีเด็กมาให้คุณค่าให้ความสำคัญคุณจะรู้ตัวเองว่าเอ้ย ถึงคุณจะอายุเยอะแต่ยังมีเด็กให้คุณค่าให้ความสำคัญกับตัวคุณ ดวงชะตาของคุณจะมีเด็กมาชอบแน่นอนนะอ่าตัวคุณอาจจะรู้สึกไม่ได้อยากชอบหรือคุณอาจจะไม่ได้ชอบเด็กเป็นทุนเดิมอยากได้คนรุ่นราวคราวเดียวกันหรือแก่กว่านี่แหละแต่ต้องบอกเลยมีโอกาสว่าจะมีเด็กมาชอบหรือถ้าเกิดคุณชอบเด็กอยู่แล้วก็ต้องบอกเลยก็คุณเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ <laughs> ก็คุณเกิดมาเพื่อสิ่งนี้นะคะถ้าเกิดว่าคุณชอบอยู่แล้วมันเกิดมาเพื่อสิ่งนี้อยู่แล้วคุณมีโอกาสมีแฟนเด็กอยู่แล้วเด็กจะมาทำให้คุณกระชุ่มกระชวยหัวใจเออแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ชอบเด็กสักเท่าไหร่ก็ต้องบอกเลยว่ายังไงก็หนีไม่พ้น <laughs> ยังไงก็หนีพ้นจะมีเด็กมาชอบคุณมีเด็กมาหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวคุณจะมีเด็กมาจีบรุกจีบหนักเลยนะจะเข้ามาจีบเข้ามา พูดคุยเข้ามา อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ของคุณนะเขาจะเข้ามาทาบทามเข้ามาพูดคุยเข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์จะเข้ามา แบบเชิงรุกด้วย นะเขาจะรุกหน้าจีบคุณแบบไม่หยุดหย่อน แบบไม่หยุดพักแบบ เขาเรียกว่าเติมความรักให้กับคุณอย่างเต็มที่นะต้องบอกเลยเด็กวัยรุ่นใจร้อนนะเพราะฉะนั้นแล้วเขาจะรุกหนักคุณมากๆนะมีโอกาสว่าจะมีเด็กมาชอบคุณมาจีบคุณมาเข้าหาคุณนะคุณอาจจะรู้สึกอึดอัดหน่อยกังวลใจหน่อยนะบางคนไม่ชอบนะคะบางคนคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้แล้วบางคนไม่ไม่ได้ชอบเด็กก็จะมีความกังวลรู้สึกว่ากลัวเพราะอายุห่างกันอะไรต่างๆแต่ก็หนีพ้นนะหนีไม่พ้นหนีคนนี้ก็จะเจอคนเด็กคนใหม่อยู่ดีนะเสน่ห์ของคุณมันสเปคเด็กอะนะ <laughs> ถ้าเกิดว่าคุณชอบอยู่แล้วก็ต้องบอกเลยนะว่าจะมีโอกาสว่าจะมีเด็กเข้ามาเนี่ยปั่นป่วนหัวใจนะเข้ามาทำให้หัวใจของคุณปั่นป่วนเนี่ยตลอดเวลา นะมีโอกาสมีเด็กมาชอบมีโอกาสมีเด็กมาจีบมีโอกาสที่จะมีเด็กมาให้ความสนใจหรือมาให้ความสนิทสนมนะเอ่ออาจจะตั้งแต่วันเด็กเป็นต้นไปนะเอ่อเป็นไปได้นะ เสาร์ที่สองของเดือนมกรานะ <laughs> มีโอกาสนะหรือคุณอาจจะได้พบรักตั้งแต่วันเด็กก็ได้เป็นไปได้เช่นเดียวกันจะหลองวันเด็กกันไปเลยนะหรือต้องบอกเลยว่าในช่วงชีวิตในจังหวะใดจังหวะหนึ่งก็จะมีมีเด็กเข้ามาวนเวียนในชีวิตของคุณอยู่ตลอดเวลาเออ ใครรักคุณนายอย่าลืมพิมพ์นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะๆเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ